อัดก่อน
อืม จำนวนข้อสอบนี่ดูจากไหนล่ะ
เหมือนอาจารย์เขาบอกมาว่าคอนกรีตเนี่ยมันจะมีประมาณ20ข้ออะไรประมาณนี้ถ้าจำไม่ผิดนะแต่ถ้าดูจาก
อ๋อ
ของปีก่อนที่เขาบอกว่า part โยธาเนี่ยมันมีประมาณสักประมาณเนี่ย รู้สึกว่าจะมีจดไว้อยู่นะ
อ๋อ
ไม่ค่อยได้ยินเลยอะฟัง
อะไรนะกัปตันได้ยินไหม
ไม่ค่อยได้ยินเลย
เน็ตยังได้ยินชัดอยู่ไหม
ได้ยินปกตินะ แต่
เนี่ยเดี๋ยวละ ขออีกที
ลองดูลองว่าเป็นไง ได้ยินชัดยังกัปตัน
ได้ยิน ได้ยินแต่มันไม่ค่อยชัด อ่า
แต่เน็ตชัดใช่ไหม
ใช่ชัดชัดอยู่นะ แบบเหมือนปกติเลย
รอกัปตันแจ้งมา
ลองเอาไงดีออกเข้าใหม่ไหม
ฮัลโหลกัปตันได้ยินชัดหรือยัง
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ฮัลโหล เหมือนปกติแล้วเนาะใช่ไหม1 2 3ฮัลโหล1 2 3โอเคแล้วใช่ไหมกัปตัน
อ่าฮะได้ยินแล้ว
โอเคโอเค ก็คือข้อสอบส่วนโยธาเนี่ยมันจะออกประมาณ20ข้อ เขาบอกมาซึ่งไอ้โพลิเมอร์ที่อาจารย์สอนด้านหลังในส่วนของโยธาอันนั้นมันไม่เกี่ยว ก็จะไปไอ้โพลิเมอร์มันก็จะมีอยู่ในส่วน ของอาจารย์ที่เราสอนคณะเรา ซึ่งไอ้ที่ออกเนี่ยมันจะมีแค่คอนกรีตไม้เหล็กเท่านั้นเอง ทีนี้ก็เดี๋ยวไปเริ่มที่ คอนกรีตกันก่อน ทีพอเราเริ่มคอนกรีตเนี่ยไอ้คอนกรีตสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือ คอนกรีตเนี่ยมันเป็น สิ่งที่เราใช้ในการอุปโภคบริโภคอันดับ2รองจากน้ำเลยเราใช้เยอะมากๆ ทีนี้เราก็มาดูว่าคอนกรีตเนี่ยมันมีกระบวนการผลิตอะไรบ้าง ซึ่ง รูปนี้ยังไม่ได้โชว์แต่ว่าคอนกรีตเนี่ยมันมี ความทนทานที่มากกว่าเหล็กแต่ว่าข้อเสียของคอนกรีตอย่างหนึ่งเนี่ยมันคือมันสามารถควบคุมคุณภาพได้ยาก ซึ่งแบบว่าเวลาเราสร้างบ้านมาเนี่ย คอนกรีตส่วนนี้อาจจะมีคุณภาพมากคือแข็งแรงดีแต่อีกบางส่วนเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรง ซึ่งมันเกิดจากความผิดพลาดในการผลิตได้ แบบว่าส่วนผสมมันไม่ทั่วถึงกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ เกิดสิ่งนี้ขึ้นได้ ซึ่งคอนกรีตเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้แบบไม่จำกัดเลยนะ ทีนี้ เรามาดูว่าแล้วเราจะสร้างคอนกรีตยังไงก่อนอื่นเลยเนี่ยคอนกรีตเนี่ย มันมีส่วนผสมหลัก อยู่4อย่างหรือบางคนก็บอกว่าเป็น3อย่าง คือทำไมเขาถึงบอก4อย่างหรือ3อย่างหรือ4อย่าง ก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแยกย่อยออกมาสุดๆเนี่ยมันจะมีซีเมนต์หินทรายน้ำคือ4อย่าง แต่บางครั้งเขารวมไอ้2ตัวเนี้ย หินกับทรายเนี่ยเป็น1อย่างก็คือเขาเรียกว่า aggregate อะไรสักอย่าง aggregate เป็น แปลว่าอะไรไม่รู้ จำไม่ได้แต่ว่าเขาเรียก aggregate อะไรก็คือจะมีอยู่3อย่างก็คือถ้าเจอข้อสอบเราก็ดูกันว่าถ้าเขาถามว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ถ้าเกิดว่าเขาพูดเป็น aggregate ก็แสดงว่ามันมี3อย่างคือซีเมนต์และ aggregate แล้วก็น้ำเท่านั้นแต่ถ้าเกิดเขามีหินกับทรายก็ต้องเราก็ต้องตอบหินกับทรายด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาจะชอบให้เป็น3อย่างมากกว่า ทีนี้ ต้องรู้ว่าไอซีเมนต์คืออะไร ซีเมนต์รู้ไหมซีเมนต์คืออะไรบ้างกัปตัน ฮัลโหลรู้ป่ะ เน็ตก็ได้
ซีเมนต์คือ มันต้องเป็นสี่อย่างนั้นปะเอ้ยอันนั้นมันคอนกรีตปะ
อันนั้นมันคอนกรีตคอนกรีตกับซีเมนต์ไม่เหมือนกัน
ก็ ซีเมนต์มันก็เนี่ยตามกระบวนการเนี่ย
กระบวนการนี้มันเป็นกระบวนการ
มันมีกระบวนการของมัน
ผลิตคอนกรีตนะ
มันไม่ใช่ผงผงเหรอ
ซีเมนต์คือผงๆแล้วซีเมนต์มันคืออะไรมีส่วนผสมอะไรบ้าง
เออว่ะ
ซีเมนต์เนี่ยมันไม่ได้แบบไปขุดๆมาขุดๆมาแล้วไม่ได้เลยนะ มันจะมีส่วนผสมของมันอีก จึงดูตามรูปนี้ก็จะรู้ อ่ะ ซีเมนต์อะบอกเลยนะซีเมนต์เนี่ยเราจะมองภาพย้อนกลับไปอย่างนี้นะ ว่าย้อนกลับไปนะคือซีเมนต์อ่ะมันเกิดมาจากยิปซัมกับคลิงเกอร์คลิงเกอร์เนี่ยคือ ปูนเม็ด อ่ะ ยิปซัมเนี่ยเรารู้ว่ามันเป็นธาตุธาตุหนึ่งแล้วปูนเม็ดอ่ะมันคืออะไร แต่ทีนี้ก่อนอื่นขอเล่าก่อนว่า ไอซีเมนต์อ่ะมันเกิดจากส่วนผสมสองอย่างนี้แล้วทำไมเราถึงต้องใส่ยิปซัมเข้าไปด้วยมันเป็นปูนเม็ดเฉยๆไม่ได้หรอ คำตอบคือมันไม่ได้เพราะว่าการที่มันเป็นปูนเม็ดอย่างเดียวเนี่ยมันจะทำให้มันแบบแข็งตัวเร็วมากซึ่งบางครั้งเรายังแบบขึ้นฟอร์มมันไม่เสร็จเลยอ่ะมันแข็งตัวแล้ว นะเพราะฉะนั้นมันต้องมียิปซัมผสม อันนี้สำคัญเนาะอันนี้ อยากรู้ว่าปูนเม็ดเนี่ยมันมีส่วนผสมอะไรบ้างดูในรูปนี้มีคำตอบอยู่ นี่คือมองภาพย้อนกลับไปตั้งแต่ต้นเลยนะว่าแบบก่อนที่มันจะเกิดมาเป็นคอนกรีตมันมีอะไรบ้างอันนี้มาถึงซีเมนต์แล้วเดินทางถึงซีเมนต์แล้วย้อนกลับไปปูนเม็ดแล้ว ปูนเม็ดเนี่ยมีอะไรบ้าง
ก็สี่อย่างข้างบนนั้นใช่ไหม
อันนี้รู้ไหม ใช่สี่อย่างข้างบนก็คือพวก limestone clay ก็คือดินเหนียว
ซิลิก้า
พวกซิลิก้าพวกเหล็กอะไรอย่างเงี้ย
limestone คืออะไรนะ
limestone มันเป็น ก็ไม่รู้ว่าภาษาไทยเขาเรียกอะไรนะ มันเป็นหินยังไง มันก็เป็นหิน limestone เดี๋ยวลองหาในเน็ตดูไหม เดี๋ยวหาให้ มันก็เป็นหินพวกแคลเซียมคาร์บอเนตก็คือหินปูนนั่นแหละ limestone
อืม อืม
คือหินปูน
โอเค
clay ก็คือพวกดินเหนียว iron ore ก็คือแบบแร่เหล็กเนาะ คือไอ้ปฏิกิริยาตรงนี้ต้องจำให้ดี เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวบอกอีกทีนึงเราย้อนกลับไปก่อน ก็คือ มันประกอบจากสี่อย่างนี้ แล้วมันจะต้องผ่านการ heat เข้ามา เพื่อให้มันกลายเป็นปูนเม็ดโอเคเนาะซึ่ง สิ่งที่บอกไอ้ปฏิกิริยานี้ต้องจำให้ดีก็คือตรงนี้แหละ ที่ต้องจำให้ดีเพราะว่ามันเคยออกข้อสอบอยู่ เคยเห็นอยู่ นี่ไปดูว่าปฏิกิริยานี้มันเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็เป็นหน้าของ material of concrete ก่อนที่จะไปดูปฏิกิริยาตรงนั้นก็มาดูตรงนี้ก่อนก็ได้ก็คือ การที่มันจะเป็นคอนกรีตเนี่ยมันต้องครบ เขาเรียกว่าครบ3องค์ประกอบ มันถึงจะเป็นคอนกรีต3องค์ประกอบนี้มีอะไรบ้างอ่ะถ้าจะเป็นคอนกรีต ขอสักคนหนึ่งตอบ
กี่เหรอก็สามอย่างตะกี้ไงที่สันบอก ซีเมนต์น้ำแอคกรีต
ต้องใช่ซีเมนต์น้ำ aggregate 3อย่างเนี้ยพระธาตุไตอะไรพวกนี้มันจะเป็นคอนกรีตเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีส่วนผสมแค่แบบบางอย่าง ไออย่างเงี้ย มันจะกลายเป็นอย่างอื่นไปอย่างเช่นแบบว่า ถ้ามีแค่ ซีเมนต์ ทรายแล้วก็น้ำเป็น mortar เป็นคอนกรีตที่ปราศจากหินเขาเรียก mortar แล้วก็ ซีเมนต์บวกกับน้ำเฉยๆอ่ะเรียกว่า grout ก็คือน้ำปูน เฉยๆโอเคเนาะ ซึ่งคำว่าซีเมนต์เนี่ยปกติคนไทยเขาเรียกมันว่าปูนนะ เรามาดูปฏิกิริยาที่ บอกให้แบบว่าควรรู้ไว้เนี่ยก็คือไอ้ปฏิกิริยา ก็คือ ไอ้ limestone clay iron ore เรามา heat มาบดเอามา heat เนี่ยมันจะได้คลิงเกอร์ปูนเม็ดเนี่ยไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องจำเพราะมันเคยออกอยู่ตรงนั้น เคยออกอยู่
โห ขอได้ดิ
คืออันนี้ ได้เดี๋ยวส่งให้ คืออันนี้อ่านด้วยวิจารณญาณนะเพราะว่าบางอันมันเกินออกไปนะ เพราะว่าแต่ปีเราสอนไม่เหมือนกันอ่ะอันนี้มันก็มีความรู้ที่แบบบางอันอาจารย์ก็ไม่ได้สอนก็อย่าไปสนใจมันมากเนี่ย นี่คือปฏิกิริยาของการที่จะมาเป็นคอนกรีต
อืม
A เนี่ยควรจะเป็น limestone B นี่ก็เป็น clay clay ดินเหนียวประกอบด้วย ซิลิคอนกับอลูมิเนียม
โอ้โหอันนี้ลึกว่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบปูนเม็ดถูกไหม ถ้าเป็นปูนเม็ดถูกไหม
คลิงเกอร์
D นี่ปูนเม็ดป่ะ E ก็เป็น admixture ถูกไหมลองกลับไปดูหน้านี้ นี่ อันนี้ปุ๊บ iron ore ปุ๊บ crush mix heat heat ปุ๊บก็เป็นปูนเม็ดถูกต้อง ปูนเม็ด E เนี่ยไม่ใช่ admixture E เนี่ยมันควรจะเป็นอะไร อ่ะมัน
ยิปซัม
ต้องเป็นยิปซัม สุดท้าย F เนี่ยจะออกมาเป็นซีเมนต์ เดี๋ยวเรานี้เป็นปฏิกิริยาของการที่จะมาเป็นปูนซีเมนต์ จริงๆนะมันไม่จริงๆไม่ควรจะเป็น limestone อย่างเดียวนะมันควรจะเป็น limestone แล้วก็อะไรอีกอะ
เคลย์
limestone clay มีแล้ว
ซิลิก้า
ซิลิก้า iron ore จริงๆซิลิก้าก็มีแล้วเมื่อกี้เราเขียนรวมกับอันนั้นไปแล้ว
ไอรอน
iron ore ก็ อาจจะรวมไปกับอันนั้นแล้ว เนี่ย โอเคแสดงว่ามันครบได้แหละ นี่ก็เป็น กระบวนการ ซีเมนต์ กลับมาต่อ ทีนี้มันเรื่องซีเมนต์ basic อ๋อ มีส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่ง อันนี้น่าจะเป็นเกร็ดความรู้ให้คือที่เขาเรียกซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ก็เพราะว่ามัน คล้ายหินที่ก่อปอร์ตแลนด์นะเลยเรียกนี้ แต่ว่าทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือการที่มันจะกลายเป็นคอนกรีตเนี่ย มันจะต้อง ผ่านปฏิกิริยาที่เรียกว่า hydration reaction ปฏิกิริยา hydration เนี่ยมันคือ ปฏิกิริยาอะไร กัปตันรู้ป่ะ นิยามของคำว่า hydration คืออะไร เน้นรู้ไหม
เอาน้ำออกเหรอ หรือเปล่า
ไม่ใช่คือคำว่าปฏิกิริยาไฮเดรชันเนี่ยก็คือปฏิกิริยาที่ ทำปฏิกิริยากับน้ำเขาเรียกว่าไฮเดรชันอะไรที่ทำปฏิกิริยากับน้ำเขาเรียกว่าปฏิกิริยาไฮเดรชันหมดเลยโอเคเนาะ
อ๋อ
อันนี้รู้ไว้เฉยๆไม่มีซึ่งปฏิกิริยานี้จะเป็นปฏิกิริยาที่คายความร้อน โดยที่การที่มันจะกลายเป็นคอนกรีตเนี่ย มันจะต้องเกิดปฏิกิริยาไฮเดรชัน ก่อน แล้วมันก็จะเกิดความร้อนออกมาก็คือตามนี้เลยคือปฏิกิริยากลายเป็นคอนกรีต โอเคเนาะ
อืม
ทีนี้เรามาดูว่า ไอ้ปูนซีเมนต์ของเราเนี่ย หรือเรียกว่าซีเมนต์เนี่ยถ้าเรียกภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่าซีเมนต์ ซีเมนต์ของเราเนี่ย มันมีอยู่กี่ประเภท คือซีเมนต์ของเราเนี่ย มันแบ่งแยกในปัจจุบันนี้มันอยู่6ประเภท ซึ่งทุกประเภทเนี่ยมันอยู่ภายใต้มาตรฐานมอก15โอเคเนาะ จำไปไว้หน่อยก็ดีมอก15
อืม อ่าฮะ
ทีนี้ แบบที่หนึ่งอ่ะ เรียก type หนึ่งนะ Ordinary Portland Cement ก็คือ ปกติก็เรียกกัน type หนึ่งอะไร type หนึ่งอ่ะมันใช้กับก่อสร้างทั่วไปสร้างบ้านสร้างคอนโดสร้างสะพานอะไรเงี้ยเราใช้ ปูนซีเมนต์ทั่วไป พวกนี้มันจะไม่ทนต่อซัลเฟต ทีนี้ type สองเนี่ยจริง type สองเราไม่ค่อยได้ใช้แล้วเพราะว่า type สองมันคล้ายกับ type สี่ แล้ว type สี่มันดีกว่า นั้น type สองเนี่ยเขาก็เลิกผลิตไปแล้ว คือมันเป็นปูนซึ่งไอ้ type สองเนี่ยมันเป็นปูนซีเมนต์เขาเรียกว่า มันดัดแปลงให้เกิดปฏิกิริยาไฮเดรชันน้อยกว่าประเภทหนึ่ง แต่ว่ามันแบบเขาเรียกว่าปูนซีเมนต์ความร้อนต่ำไม่ให้มันเกิดความร้อนที่สูงมากเกินไป คือถามว่าทำไมเราต้องพัฒนาให้เกิดความร้อนต่ำอันนี้ มีเน็ตพอจะทราบไหม
เพื่อไม่ให้มัน เพื่อให้มันแบบแห้งเร็วๆก่อนอันดับแรกแล้วก็เพื่อไม่ให้มันแตกด้วยป่ะ
ใช่ก็คือที่มันต้องทำให้เกิดความร้อนต่ำๆเนี่ยก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเกิดความร้อนสูงเนี่ย อุณหภูมิข้างนอกอ่ะ กับปูนซีเมนต์เราอ่ะมันต่างกันมาก มันก็จะทำให้เกิดการแตกได้ ถูกไหม นั้นมันก็ทำให้เกิดความเสียหายเกิดขึ้นหรือ ถ้ามันร้อนมากๆเนี่ยในการบ่มเราก็ต้องใช้น้ำหรือใช้อะไรเยอะอะไรประมาณนั้น มันจะยุ่งยากกว่า ทีนี้มันเหมาะสำหรับงานที่ให้ไว้ก็คือมันเหมาะสำหรับงานโครงสร้างคอนกรีตที่เกิดความร้อน สัมผัสกับดินหรือน้ำมีความร่วมซัลเฟต ปานกลาง แป๊บหนึ่งนะ
อืม
โอเคต่อมา เป็น เขาเรียกว่า type 3 type 3เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าปูนซีเมนต์ถอดแบบเร็ว คือมันจะ early strength ก็คือแบบ มันให้กำลังอัดที่สูงในระยะแรกอ่ะรู้ไหมว่ากำลังอัดเนี่ยมันแปลว่าอะไร
ไม่รู้
กำลังอัดเนี่ยมันมีสูตรว่า
รู้
P ส่วน A นะ เดี๋ยวมันจะมีหลังๆอะไรP ก็คือความดัน คำว่ากำลังอัดสูงกำลังอัดต่ำเนี่ยมันหมายความว่า มันรับแรงอัดได้ดีแค่ไหน ถ้าเราคำนวณมาแล้วกำลังอัดมันสูงเนี่ยแสดงว่ามันรับแรงอัดได้ดี เดี๋ยวเราซึ่ง เรื่องของคอนกรีตเนี่ยเราจะคุยเรื่องไหน คุยถึงแรงอัดเพราะว่า คอนกรีตเนี่ยมันความสามารถคือมันทนแรงอัดได้ดีแต่มันจะแพ้แรงดึง ซึ่งไอ้ปูนซีเมนต์เนี่ยมันถอดแบบเร็วมันก็ใช้ในงานที่แบบว่าเราต้องทำงานเร็วๆอ่ะก็คือพวกเสาเข็ม แผ่นพื้นอัดแรงงานซ่อมแซมอะไรพวกนี้ มันต้องพวกงานซ่อมถนนด้วยอ่ะคือเราต้องอาศัยความรวดเร็วจะรอแห้งมันไม่ทันการเราจะใช้ปูนซีเมนต์ ประเภทนี้ คือแต่ว่าข้อเสียของมันคือไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้ามันแห้งเร็วเนี่ยแสดงว่า มันจะเกิดความร้อนสูงมาก ในช่วงต้นดังนั้นเนี่ย มันต้องระวังในเรื่องของการแตกร้าวจากอุณหภูมิที่แตกต่างกัน ประมาณนั้น
อืม
นะตัวนี้มันจะทำคอนกรีตอัดแรงทุกชนิดได้ดีเลยปูนชิ้นนี้ถ้าเกิดอยากได้แรงอัดดีๆเนี่ย กำลังอัดสูงๆอ่ะเราจะใช้ปูนซีเมนต์ประเภทนี้ type ที่สี่ก็คือ low heat low heat อ่ะที่เราบอกก็คือ มันแบบว่าความร้อนมันต่ำคือความร้อนจากปฏิกิริยา hydration เนี่ยมันต่ำนะ ดังนั้นไอ้พวกนี้เขาจะไปใช้ในการทำเขื่อนอะไรพวกนี้เพราะว่าเขื่อนเนี่ยถ้ามันแตกร้าวมันนิดนึงเนี่ย มันอาจจะเกิด หายนะได้ ดังนั้นเราจะใช้ไอ้พวกปูนซีเมนต์ประเภทนี้ทำเขื่อน ซึ่งเขื่อนมันอยู่ในน้ำด้วยมันยิ่งส่งผลให้เกิดความแตกต่างอุณหภูมิมากน้ำมันจะเกิดการแตกร้าวได้ ประมาณนั้นทีนี้ ถ้าเกิดว่า เราอ่ะไม่อยากให้อุณหภูมิข้างในกับข้างนอกมันต่างกันเราจะใช้อะไร เราจะทำอย่างไรได้บ้าง สิ่งที่ทำได้ก็คือ เราจะใช้การอบก็ได้ หรือเอาฉนวนมาหุ้มก็ได้เพื่อให้มันแบบค่อยๆเย็นตัวหรือว่าอะไร จะทำให้มันลดการแตกร้าวอะไรได้ และยิ่งเราอบอะไรมันเนี่ยให้มันเย็นตัวช้าๆค่อยๆเย็นตัวเนี่ย มันยิ่งจะทำให้คอนกรีตของเราเนี่ยแข็งแรง มากยิ่งขึ้น ประมาณนั้น การอบเนี่ยนะทำให้คอนกรีตของเราเนี่ยแข็งแรงมากยิ่งขึ้นได้ ถ้ามันแบบค่อยๆเย็นตัว ส่วน แบบที่5ก็คือแบบที่มันทนต่อซัลเฟต คืองานพวกแบบบ่อบำบัดน้ำเสียอะไรพวกนี้มันก็มีสารพวกซัลเฟตอะไรพวกนี้ เพราะฉะนั้นไอ้ปูนซีเมนต์พวกนี้เราจะใช้ในงานพวกนี้คือ type 5มันจะแข็งตัวช้าทนกรดทนเค็ม แล้ว type 6ก็เป็นปูน ซีเมนต์ประเภท1บวกกับซิลิก้า อัตราส่วน75ต่อ25เพื่อให้มันแบบว่าที่เราทำอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแบบว่า เซ็ตตัวช้าแล้วก็ความร้อนต่ำราคามันจะถูกลงถูกไหมเพราะเราเอาทรายมาผสมทรายมันถูก ทรายผสมที่ไอ้ปูนซีเมนต์พวกนี้มันจะไม่ค่อยทนอะไรมากเท่าไหร่ แต่ถามว่าเขาเอาไปใช้กับอะไรเขาเอาไปใช้กับงานฉาบ เวลาฉาบกำแพงให้เรียบเนี่ยเขาใช้ปูนซีเมนต์ประเภทนี้เพราะว่าไม่ได้ต้องการให้มันต้องทนอะไรมากแค่ฉาบให้มันเรียบเฉยๆ โอเค อันนี้มันก็เป็นแบบว่าบอก เจ้าเฉยๆว่าแบบมันมีเจ้าไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มีอะไรต้อง เน้นไหมหน้านี้
ทีนี้มันไม่น่ามีเอามีแค่แบบว่า
ซีเมนต์เนี่ย
ไอ้ยี่ห้อ SCG มันจะเป็นซีเมนต์นะ อะไรประมาณนั้น
อ๋อ ไม่ค่อยมี
มันไม่มีอะไรต้องเน้นนะ ก็คือมาพูดถึงเรื่องน้ำในเวลาเราใช้ผสมปูนซีเมนต์เนี่ยมันจะต้องมีปริมาณที่ค่อนข้างที่จะพอดี คือถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็จะแบบมันก็จะเหลวไปถูกไหมมันก็ ทำให้คุณภาพมันต่ำลงได้พวกนี้ ดังนั้น เราควรผสมให้มันพอดีเหมือนเปรียบเสมือนเวลาเราชงกาแฟชงไมโลเราใส่น้ำเยอะเกินไปมันก็จืดไอ้ปูนซีเมนต์นี่ก็เหมือนกันผสมเยอะเกินไปมันก็ไม่ดี ทีนี้สิ่งที่สำคัญที่ต้องเน้นในหน้านี้ก็คือตรงนี้ เวลาการบอกปริมาณน้ำในการ ผสมปูนซีเมนต์เนี่ยเขาจะบอกเป็น water to cement ratio ก็คือ บอก อัตราส่วนว่าน้ำหนักน้ำต่อน้ำหนักซีเมนต์เขาจะบอกแบบนี้เลย โอเคนะก็คือมวลนะคือมวลน้ำต่อมวลซีเมนต์มันเป็นอย่างไร ว่ามวลน้ำเท่านี้มวลซีเมนต์เท่านี้ซึ่งโจทย์ที่จะออกได้แบบนี้ก็คือโจทย์คำนวณ จะให้เป็นอัตราส่วนใหม่ ซึ่งก็เป็นแบบคำนวณอัตราส่วนธรรมดาคณิตศาสตร์ธรรมดานี่ไม่มีอะไรโอเคเนาะ ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปโชว์ก็ได้ เดี๋ยวขอดูหน้านี้ ถ้าเกิดว่าน้ำเยอะเนี่ยมันก็จะทำงานง่ายถูกไหมแล้วก็เขาบอกว่าการที่มีน้ำเยอะเนี่ยมันจะทำงานง่ายขึ้นแล้วก็ สิ่งที่ตามมาคือกำลังอัดมันจะลดเกิดการแตกร้าวง่ายแตกหักง่าย ประมาณนี้ ทีนี้ก็จะมีเกร็ดความรู้นิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเรามีปูนซีเมนต์มาแล้วมันแห้งมันแบบมันการแข็งตัวแล้ว แต่เราต้องการชะลอเวลาการแข็งตัวของมันเนี่ยเราสามารถใส่อะไรเพิ่มเพื่อชะลอการแข็งตัวได้อันนี้ไม่ใช่ยิปซัมนะยิปซัมนั่นมันอยู่ใน คลิงเกอร์ อยู่ในตรงที่ผสมกับคลิงเกอร์ อะไรที่จะชะลอไอตัวคอนกรีตของเราที่มาแล้วอะให้มันแข็งตัวช้าลง อันนี้
ฟังคลิปมาอยู่
เน็ตรู้ไหม
ตานนั่นเอง
อะไรนะ
ตานนะ
น้ำตาลใช่ไหม
ใช่
ถูกต้องน้ำตาลเนี่ยจะเป็นหมวกปฏิกิริยาได้ น้ำดื่มอ่ะที่ไอ้น้ำที่ผสมปูนซีเมนต์เนี่ยมันใช้ได้เกือบหมดนะ แต่ว่ามีความขุ่นไม่เกิน 2,000 เท่านี้ ประมาณนั้น จริงๆน้ำประปาใช้อะไรก็ได้ เมื่อคอนกรีตไปเจอน้ำตาลเนี่ย ทีนี้ในการบ่มคอนกรีต เราบ่มคอนกรีตเพื่ออะไร ถามนี้ว่าเราบ่มคอนกรีตเพื่ออะไร กัปตันรู้เปล่า กัปตันไม่อยู่เน็ตมา
มันบ่มเพื่อให้มันแบบ ข้างในมันมีความชื้นเยอะๆป่ะเพราะว่า เวลาคอนกรีตมันทำปฏิกิริยามันต้องใช้น้ำถ้าไม่บ่มน้ำมันก็ระเหยออกไปหมด
โอเค
ถูกไหม
แป๊บนึงนะ
<laughs>
แป๊บนึงนะเมื่อกี้ไม่ได้ฟังแป๊บนึงนะกัปตันมันหายไปเดี๋ยวก่อน แป๊บนึงตามกัปตันก่อน
โอเค
เพิ่งสังเกต ฮัลโหล มันไปไหนวะกัปตัน กูก็สอนเพลินเลยไม่ได้ดู
เสียงมันเสียงมันไม่ค่อยชัดละก็เลยย้ายมาใช้ iPad นะ
แล้วมึงออกไปตอนไหนวะกูไม่รู้เว้ย
เมื่อกี้เอง
อ๋อเมื่อกี้ใช่ไหม
อืมอืม
อันนี้ชัดยังวะ
ชัดละชัดละ
โอเค อ่ะ งั้นเข้ามาตอบคำถามนี้เลยระบบคอนกรีตเพื่ออะไร อันนี้อยู่นะคิดอยู่ใช่ไหม
ลืมเปิดใหม่
โอเค
เราบ่มเพราะว่าไม่ให้ขาดน้ำอ่ะ
ถูกต้องบ่มไม่ให้ขาดน้ำแล้วมันไม่ขาดแล้วทำไมอ่ะมันทำไมต้องไม่ให้มันขาดน้ำอ่ะ
ไม่ให้คอนกรีตแตกมั้ง ไม่รู้
ส่วนหนึ่งก็ไม่ให้คอนกรีตแตก แต่ว่ามีอีกส่วนหนึ่ง ทำไมถึงห้ามขาดน้ำอ่ะมันขาดน้ำไม่ได้อ่ะ
อืม ไม่รู้ครับ
การที่จะเป็นคอนกรีตมันต้องผ่านกระบวนการเขาเรียกว่ากระบวนการไฮเดรชันปฏิกิริยา
อ่า
ถ้ามันขาดน้ำขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่กลายเป็นคอนกรีตเพราะฉะนั้นความแข็งแรงมันจะลดลงได้กำลังอัดมันจะลดลง ดังนั้นเราเลยต้องบ่มคอนกรีตและอีกอย่างก็คือบ่มเพื่อให้อุณหภูมิมันต่างกันเกินไป มันจะได้ไม่เปราะแตกโอเคเนาะ
โอเค
ทีนี้มาในส่วนของ ตัว aggregate ก็คือ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราเวลาเราจะผสมเนี่ยไอ้ aggregate ที่ควรใส่ไปเนี่ยเราควรใส่ไปในลักษณะนี้ ก็คือ คล้าๆกันขนาดคล้าๆกันหลายขนาดมากๆยิ่งดี โอเคเนาะ เพื่อให้มันมีความแน่นกันมากๆ โอเคเนาะ จุดประสงค์คือให้มันมีความแน่นกัน แล้วถามเลย แล้วทำไมเราไม่ใส่ที่มันแบบละเอียดละเอียดไปเลยทีเดียวอ่ะ มันก็แบบมันก็น่าจะแบบแทรกกันทั่วๆกันหรือเปล่า ถูกไหมทำไม อันนี้ลองคิดดูเล่นๆ
เดานะมันเปลืองปะ
หนึ่งก็คือเปลืองสองก็คือมันจะไม่แน่นเท่ากับไอ้แบบนี้นะเท่าที่ลองคิดดูนะ คิดดูดิอันนี้มันมีหลายอย่างที่มันขัดกัน ถูกไหม
อืม
แต่อันนั้นมันเป็นอันเล็กๆอ่ะบางทีมันขัดเหมือนแบบว่า เหมือนทรายอ่ะมันละเอียดมากนะแต่เรายังเอานิ้วอ่ะจิ้มเข้าไปแล้วยังทะลุไปได้เลยถูกไหมล่ะ
อืมฮึ
แต่ถ้าเรามีหลายขนาดเข้ามา มันแน่นมากเนาะเราเอานิ้วจิ้มเข้าไปนี่แทบไม่ได้เลยถูกไหม เราเลยต้องใส่ที่แบบคละกันมากๆมันถึงจะแข็งแรงดีที่สุด วัสดุผสมเนี่ยที่ดีเราควรมีกำลังอัดที่มากกว่าคอนกรีตอันนี้สำคัญ มันต้องทนต่อการสึกกร่อน แล้วก็มีความคงตัวก็คือ มันต้องไม่ทำปฏิกิริยากับ ปูนซีเมนต์เนาะ คือถ้ามันทำปฏิกิริยากับปูนซีเมนต์เนี่ยมันก็ไปแบบรบกวนแล้วมันก็จะแบบ มันก็จะไม่โอเคถูกไหมมันก็จะไม่กลายเป็นคอนกรีตเนี่ยถูกป่ะ ทีนี้มันมีเกร็ดความรู้นิดหนึ่งที่อาจจะออก คือในส่วนของ ตรงนี้ ส่วนของตรงนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่าหินเนี่ยที่เราเอามาใส่เนี่ยมันมีทั้งแบบกลมแล้วก็แบบเหลี่ยม ที่เขาเลือกใช้กันเนี่ยคือถ้าเกิดมันเป็นแบบกลมมันจะเทง่ายแต่กำลังอัดมันต่ำ อ๋อซูมมันใกล้หมดเลย แสดงว่ามัน อีก10 นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวพูดไปก่อน แสดงว่าไอ ของจุฬามันหมดสัญญาการเช่าแล้วแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสร้างใหม่ให้ ทีนี้ ไอหินที่มันกลมเนี่ยมันจะเทง่ายกำลังอัดเนี่ยต่ำเพราะว่ามันไม่ค่อยขัดกันถูกไหมนึกภาพออกมาแต่ให้เป็นหินเหลี่ยมเนี่ยมันเทยากนะเพราะมันขัดกันเอง และด้วยความที่มันขัดกันเองด้วยเนี่ย มันทำให้กำลังอัดมันสูงเนี่ยเพราะพอมันอยู่ข้างในมันขัดกันเองได้ดีมากโอเคเนาะ อันนี้เคลียร์เนาะ อันนี้พูดหน่อยตรงนี้เดี๋ยวอีก10 นาที นี่เดี๋ยวตัดที่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเข้าซูมมาใหม่เพราะว่าไอเนี้ยมันใกล้หมด
ได้ได้